สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง A Dog's Journey ร่างใหม่หัวใจดวงเดิม เป็นเรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่ง ชื่อว่าเบลลี่ ที่สามารถกลับชาติมาเกิด และจำเรื่องราวในอดีตได้เป็นอย่างดี เบลลี่ได้พบกับความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิต คือได้อยู่กับอีธานและฮันนาตั้งแต่ในภาคแรก โดยไม่ว่าจะกลับมาเกิดอีกกี่ชาติ ก็ยังคงจดจำเรื่องราว ความผูกพัน และความรู้สึกดีๆที่มีให้กับพวกเขาทั้งสอง และในภาคนี้เบลลี่ได้ถูกมอบหมายให้มาปกป้องและดูแลซีเจหลานสาวสุดที่รัก และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร การผจญภัยครั้งใหม่จะราบรื่นดีหรือไม่ งั้นเราไปรับฟังกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องมาเบลลี่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในไร่ของอีธานและฮันนา พวกเขามีหลานสาวชื่อซีเจและลูกสะใภ้ชื่อกอเรีย โดยที่พ่อของซีเจได้เสียชีวิตไปก่อนที่เธอจะเกิดนั่นเอง กอเรียจึงได้พาซีเจมาอยู่กับอีธานและฮันนา แต่ก็อยู่ได้เพียงไม่นาน กอเรียจึงตัดสินใจพาซีเจจากไป ทำให้เบลลี่ไม่มีเพื่อนเล่นอีกต่อไป และต่อมาอีธานและฮันนาก็ได้รู้ว่าเบลลี่นั้นป่วยและจะอยู่ได้อีกไม่นาน แต่เมื่อเวลามาถึงก่อนที่เบลลี่จะจากไป อีธานได้พูดว่าคราวหน้าถ้าแกกลับมาเกิดใหม่อีก แกกลับมาอยู่เป็นเพื่อนซีเจได้ไหม เธอต้องการแกคงเหมือนกับฉัน แกปกป้องเธอได้ เมื่อเบลลี่ได้ฟังถึงแม้จะไม่เข้าใจทุกคำพูด แต่ก็เข้าใจความหมายว่าต้องปกป้องซีเจไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม จะไม่ทำให้อีธานต้องผิดหวัง และเพียงไม่นานเบลลี่ก็ได้กลับไปเกิดใหม่ เป็นตัวเมีย ชื่อว่ามอลลี่ มีพี่น้องทั้งหมด 7 ตัว พี่น้องของมอลลี่ได้มีคนไปรับเลี้ยงจนเกือบหมด เหลือเพียงเจ้าล็อกกี้ที่มอลลี่สนิทมากที่สุด จนในวันหนึ่ง เด็กคนนี้ชื่อเทรนต์ เขาได้มารับล็อกกี้ไปเลี้ยง และแบบนี้มอลลี่จะอยู่กับใครล่ะ ทันใดนั้นก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มอลลี่รู้สึกได้ทันทีว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง มอลลี่จำกลิ่นที่คุ้นเคยได้ จึงรู้ว่านั่นคือซีเจ มอลลี่ไม่รอช้า พยายามจะออกไปหาซีเจก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปกว่านี้ เมื่อมอลลี่ออกมาได้ ก็กระโดดเข้าไปหาซีเจและเลียหน้าเธอด้วยความคิดถึงทันที ซีเจได้พูดว่าหมาตัวนี้ติ๊งตองมากเลย เทรนต์จึงได้ถามว่าเธอชอบมันเหรอ ซีเจเลยได้บอกว่าเอางี้ เธอจะเอาเจ้ามอลลี่กลับบ้านไปก่อน ถ้าหากว่าแม่เธอเห็น แม่คงจะชอบมากแน่ๆ และซีเจจะให้แม่ของเธอโทรมาหาอีกที แต่จริงๆแล้วแม่ของเธอนั้นไม่ชอบสุนัขเอามากๆ เมื่อซีเจพามอลลี่มาที่บ้าน เธอก็ได้แอบเอามอลลี่ขึ้นมาด้วย เพียงแค่วันแรก มอลลี่ก็เล่นจนห้องของซีเจนั้นเละไปเลย เมื่อกอเรียขึ้นมาบนห้อง เธอได้บอกกับลูกสาวว่าคืนนี้จะไปออกเดท ซึ่งเธอทำอย่างนี้แทบทุกครั้ง จนซีเจต้องอยู่เพียงลำพัง ในเช้าวันรุ่งขึ้น ซีเจได้พามอลลี่ไปเล่นข้างนอกกับเทรนต์และล็อกกี้ ทั้งสองคนได้เริ่มฝึกสุนัขของตัวเอง แต่มอลลี่ก็ดูเหมือนจะเข้าใจซีเจมากกว่าที่เทรนต์ฝึกเจ้าล็อกกี้ เมื่อซีเจกลับมากอเรียก็ได้ออกไปเดทและทิ้งให้ซีเจอยู่เพียงลำพังตามเคย ในคืนวันนั้นเองเกิดฝนตกฟ้าร้องซีเจกลัวมาก เธอจึงวิ่งออกไปที่ห้องแม่ แต่แม่ของเธอก็ยังไม่กลับมา แต่ครั้งนี้ยังดีที่มีมอลลี่อยู่ข้างๆ เวลาที่เธอไม่เหลือใคร และในตอนเช้าเมื่อแม่ของเธอได้เข้ามาปลุก จึงได้รู้ว่าซีเจแอบเอาสุนัขมาเลี้ยงโดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้กอเรียไม่พอใจและสั่งห้าม แต่ซีเจไม่ฟังและได้พูดว่าแม่ไม่ควรจะทิ้งเด็กอายุ 11 ไว้เพียงลำพัง ทุกคืนในเวลาที่มีฝนฟ้ารุนแรง มันทำให้หนูกลัว แม่ไม่ควรจะทำแบบนั้น ทำให้รู้ว่าในยามที่ซีเจต้องโดดเดี่ยว ก็มีมอลลี่คอยอยู่ข้างเธอเสมอ และครั้งนี้เธอจะไม่ยอมให้มอลลี่ต้องจากเธอไปเด็ดขาด กอเรียซึ่งได้ฟังก็อนุญาตให้ซีเจเลี้ยงสุนัข หลังจากนั้นมอลลี่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับซีเจจนโต โดยสิ่งที่ซีเจผูกพันนั้นมีอยู่ไม่กี่อย่าง คือกำไล มอลลี่ และกีตาร์ของเธอเพียงเท่านั้น ในเช้าวันหนึ่งซีเจได้ออกมาพบกับเทรนต์ที่บ้าน เทรนต์ได้พูดว่าเราควรจะเริ่มเก็บเงินไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย แต่ซีเจก็พูดว่าฉันจะไม่เรียนต่อมหาวิทยาลัย และจะลาออกจากโรงเรียนด้วย เป้าหมายของฉัน คือเมื่ออายุ 18 จะเอาเงินประกันของพ่อย้ายไปอยู่นิวยอร์ก และเอาไปตั้งตัวเพื่อทำ demo และเริ่มอาชีพนักดนตรี เพียงไม่นานเทรนต์ก็ได้เสียใจ และรู้ว่าซีเจไปคบกับเชน โดยที่มอลลี่สัมผัสได้ว่าผู้ชายคนนี้มีกลิ่นที่ไม่น่าคบ ซีเจได้ตีตัวออกห่างจากเทรนต์จนในคืนหนึ่ง เชนได้หลอกพาซีเจไปงานเลี้ยง จนเธอได้รู้ว่าเชนมาที่นี่เพื่อมาส่งยา จนทำให้เธอนั้นต้องติดลากแหไปด้วย มอลลี่ก็ได้ถูกเอาไปขังรวมกับสุนัขตัวอื่น จนเทรนต์ไปตามหา และพามอลลี่กลับบ้านไปหาซีเจจนได้ ซีเจได้พูดกับเทรนต์ว่า เธอต้องทำงานสังคม 100 ชั่วโมง โดยรับมอบหมายให้เข้าโปรแกรมฝึกสุนัขดมกลิ่นมะเร็ง วันต่อมาซีเจได้พามอลลี่มาที่ศูนย์การแพทย์เพื่อทำงานสังคม ซึ่งซีเจนั้นได้ตื่นเต้นมาก แต่สิ่งที่เธอต้องทำคือการเก็บกวาดซะมากกว่า ในขณะนั้นเอง มอลลี่ที่มีความสงสัยก็ได้เห็นเพื่อนสุนัขตัวอื่น ดมกลิ่นและได้ขนม มอลลี่จึงไปดมบ้าง ทำให้ครูฝึกตกใจและขอฝึกเจ้ามอลลี่เป็นพิเศษ เมื่อซีเจและมอลลี่กลับมาที่บ้าน อีธานและฮันนาก็ได้มาเยี่ยมที่บ้าน แต่เป็นกอเรียที่ไล่พวกเขากลับไป มอลลี่นั้นจำกลิ่นของอีธานได้ และอีธานก็ได้รู้ว่าสุนัขตัวนี้มีท่าทีเหมือนเบลลี่เพื่อนเก่าของเขา เขาจึงรู้ทันทีและได้บอกก่อนที่จะกลับไปว่าดูแลซีเจด้วยนะ ในช่วงที่ซีเจกำลังทำงานอยู่นั้น เชนก็ได้มาพบเธอและทำร้าย จนมอลลี่กระโดดเข้าไปช่วย ไปกัดขาเชนทำให้ซีเจนั้นหลุดออกมาได้ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่แม่ของเธอถูกคนรักใหม่ทิ้งไปพอดี และทั้งสองก็ได้ทะเลาะกัน จนซีเจได้พูดว่าจะเอาเงินประกันของพ่อและหนีไปอยู่ที่อื่น กอเรียได้บอกว่า เงินนั้นมันหมดตั้งนานแล้ว ไม่สงสัยเหรอว่าที่มีบ้านมีรถขับเป็นเงินของใคร ซีเจที่ได้ฟังก็ไม่พอใจ และพามอลลี่ออกไปจากบ้าน ในระหว่างที่ขับรถ เชนก็ได้ตามมาติดๆ จนมาชนท้ายรถของซีเจทำให้เธอต้องเสียหลักพลิกคว่ำ มอลลี่ได้รับบาดเจ็บ ซีเจนั้นได้เข้ามากอดและร้องไห้ มอลลี่นั้นรู้ดีว่าเส้นทางชีวิตของซีเจยังไม่จบ แต่มอลลี่ก็ยังจากซีเจไปอีกครั้ง มอลลี่ได้คิดในใจว่าซีเจยังต้องการมัน มอลลี่จึงตัดสินใจก่อนที่จะหมดลมหายใจว่าไม่ว่าซีเจจะอยู่ที่ไหน มอลลี่จะไปตามหาเธอจนกว่าจะเจอ หลังจากนั้นมอลลี่ก็ได้ไปเกิดใหม่ ชื่อว่าเจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์อาศัยอยู่กับเจ้าของ ชื่อว่าโจในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ในวันหนึ่งเจ้ายักษ์ได้กลิ่นที่คุ้นเคยกลับมาอีกครั้ง เจ้ายักษ์จึงเดินเข้ามาดูและดมกลิ่น ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด นั่นคือซีเจจริงๆ เจ้ายักษ์ได้ส่งสัญญาณให้มือกับซีเจเหมือนกับตอนที่เธอฝึกเจ้ามอลลี่เป็นครั้งแรก แต่ซีเจก็ไม่ได้คิดอะไร และเมื่อเธอออกไปจากร้าน เจ้ายักษ์ก็ได้วิ่งตามซีเจไป มันวิ่งตามไปที่รถของซีเจจนไม่มีแรง และสุดท้ายก็คลาดกับซีเจอีกครั้ง และเมื่อเจ้ายักษ์ได้พบกับซีเจก็คอยซีเจมาโดยตลอด นับวันก็ยิ่งแก่ลงเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาก็ตระหนักได้ว่าคงจะไม่ได้อยู่กับซีเจต่อไปแล้วในชาตินี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่กับโจจะดีก็ตาม แต่ก็ยังทำใจยากที่รู้ว่าซีเจอยู่โดยไม่มีมันคอยปกป้อง เมื่อการเดินทางยังไม่จบ เจ้ายักษ์ก็ได้ไปเกิดใหม่อีกครั้ง ในชื่อของแม็กซ์ แม็กซ์นั้นเป็นสุนัขแสนรู้ รู้มากกว่าเก่า เพราะกลับชาติมาเกิดบ่อย จนรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงมีโอกาสได้พบกับซีเจไวขึ้น ใครมาจับก็กัดไม่ให้ใครเป็นเจ้าของ แม็กซ์เลือกที่จะรอเจ้าของอย่างซีเจเพียงคนเดียว จนโชคชะตาได้เล่นตลก แม็กซ์ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เป็นเสียงของกำไลซีเจที่เธอใส่มาโดยตลอด ในระหว่างนั้นเอง แม็กซ์ได้ฉวยโอกาสวิ่งออกไปจากกรงเพื่อตามหาซีเจ และก็ได้พบกับเธอในที่สุด ตอนแรกเธอก็ไม่คิดจะรับแม็กซ์ไปเลี้ยง เพราะเธอได้เลี้ยงสุนัขไว้แล้ว แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก ถ้าหากไม่มีใครรับไปเลี้ยง ก็จะถูกลดปริมาณของสัตว์ลง ซีเจได้พาแม็กซ์มาที่ห้อง ทำให้ได้รู้ว่าเธออาศัยอยู่กับแฟนของเธอ ในทุกๆวัน ซีเจจะพาสุนัขออกไปเดินเล่น แต่เมื่อกลับมาที่ห้อง แม็กซ์ได้กลิ่นที่คุ้นเคย และวิ่งตามไปที่หน้าประตูห้อง ซึ่งนั่นเป็นห้องของเทรนต์เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน เทรนต์เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ทั้งสองเลยได้คุยกัน ซีเจได้รู้ว่าเทรนต์มีแฟนแล้ว เมื่อกลับมาที่ห้อง แม็กซ์ก็ได้คิดว่าต้องให้เทรนต์กลับมาอยู่ในฝูงอีกครั้ง โดยไล่แฟนของซีเจออกจากฝูงไป จนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้เลิกลากันไป ซีเจได้ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกอย่างไม่เป็นหลักแหล่ง ซีเจพยายามหลบหน้าเทรนต์แต่ก็ไม่พ้น แม็กซ์ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกัน ซีเจได้เล่าเรื่องทั้งหมดจนเทรนต์ได้ฟัง จึงชวนซีเจย้ายมาอยู่ด้วยกัน ทำให้แฟนของเทรนต์ไม่พอใจ จนในคืนหนึ่ง เทรนต์กลับมาจากทำงาน และแม็กซ์ได้วิ่งไปดมกลิ่นของเทรนต์ก็พบว่า เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยจากชาติตอนที่เป็นมอลลี่ แม็กซ์จึงนั่งท่าขอขนมเหมือนเดิม ซีเจเมื่อได้เห็น เธอก็สงสัยและทักเทรนต์ไปว่าควรจะไปตรวจร่างกาย ในตอนเช้าเทรนต์ได้มาบอกให้ซีเจออกไปคุยกันข้างนอก เทรนต์ได้บอกซีเจว่าเขาเป็นมะเร็ง เมื่อซีเจได้ฟังเธอก็ร้องไห้หนักมาก แต่แฟนของเทรนต์ที่ได้ฟังก็บอกว่าเธอเกลียดโรงพยาบาล มันทำให้เธอกลัว และสุดท้ายเธอก็ได้ทิ้งเทรนต์ไป แต่ซีเจก็ได้ให้กำลังใจเทรนต์และพูดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ทุกอย่างจะเรียบร้อย ในระหว่างที่เทรนต์รักษาตัวอยู่ซีเจก็ได้ให้กำลังใจและดูแลอยู่ไม่ห่าง จนในที่สุดทั้งสองคนได้รับข่าวดีจากโรงพยาบาลว่าเทรนต์หายเป็นปกติแล้ว พวกเขาจึงดีใจมาก จึงพากันออกไปเดินเล่น และได้คุยกันเกี่ยวกับกอเรีย เทรนต์เลยอยากเป็นกำลังใจให้กับซีเจ ซีเจได้พูดว่าเทรนต์เป็นเพื่อนที่ดีมากๆ ในตอนนั้นเองแม็กซ์ได้วิ่งพาซีเจออกไป เพราะได้กลิ่นของกอเรีย เมื่อมาถึงกอเรียได้แสดงท่าทีที่เปลี่ยนไป แม็กซ์รู้สึกได้ จึงได้เดินออกไปหา เพราะรู้ว่าตอนนี้กอเรียกำลังโดดเดี่ยว กอเรียได้ถามซีเจว่าตอนนี้คบกับเทรนต์อยู่หรือเปล่า เขาดูชอบลูกมากเลย ซีเจก็ได้ตอบตัดบทไปว่า แค่เพื่อน กอเรียได้ถามต่อถึงเรื่องดนตรี ซีเจได้ถามกลับไปว่า จริงๆแล้วมาทำอะไรที่นี่ กอเรียจึงได้นำจดหมายของพ่อซีเจมาให้ มันเป็นจดหมายที่พ่อของเธอส่งมาให้กอเรียได้อ่านตอนตั้งท้อง ก่อนที่พ่อของเธอจะตาย เมื่อซีเจได้อ่าน ก็พบว่าพ่อได้วางแผนล่วงหน้าถึงการใช้ชีวิตหลังจากมีลูกของเขา ทำให้ซีเจเริ่มเปิดใจ และวางแผนกล้าที่จะร้องเพลงออกมาให้ผู้คนได้ฟัง และมันก็ออกมาดีกว่าที่เธอตั้งเอาไว้ ต่อมาเทรนต์ก็ได้พาเธอไปเยี่ยมอีธานและฮันนาที่ไร่ เมื่อทั้งคู่ไปถึงแม็กซ์ก็ดีใจวิ่งออกไปเรียกอีธานและฮันนาที่หน้าประตูจนทั้งสองคนออกมา และแม็กซ์ได้ส่งสัญญาณบอกว่ามันไม่ง่ายเลย แต่ก็ทำสำเร็จจนพาซีเจกลับบ้าน และทั้งคู่ก็เข้าไปสวมกอดซีเจอย่างอบอุ่น ทั้งสองคนได้เปิดดูรูปเก่าๆ และซีเจได้ถามว่าทำไมตอนนั้นแม่ของเธอถึงพาออกไปจากที่นี่ ฮันนาก็ได้เล่าว่าตอนนั้นแม่ของเธอยังเด็กมาก เธอคิดว่าทุกคนบนโลกเป็นศัตรูของเธอ และมองไม่ออกว่าเราอยู่ข้างเธอ จากนั้นอีธานก็คืนแม็กให้กับซีเจ และบอกว่ารู้ไหมชื่อจริงของมันคือเบลลี่ ซีเจไม่เชื่อและคิดว่าปู่ของเธอล้อเล่น ฮันนาจึงได้เล่าต่อว่าเบลลี่คือเพื่อนของอีธานในวัยเด็ก และอีธานได้พูดเสมอว่าเบลลี่กลับมาเกิดใหม่เป็นหมาอีกตัว และนำเรากลับมาอยู่บ้านเดียวกัน หลังจากที่แยกกันมาหลายปี แล้วคิดว่าแม็กซ์คือเบลลี่ เบลลี่จะนำพาหลานกลับมาหาเรา อีธานเลยไปพิสูจน์ให้ซีเจได้เห็น ด้วยท่างับลูกบอลซึ่งเป็นท่าประจำของทั้งคู่ทำให้ซีเจสงสัยและรู้ความจริง อีธานเลยเล่าว่าตอนที่เบลลี่ตาย ปู่ได้บอกกับเบลลี่ว่าให้ช่วยดูแลเธอ ปกป้องเธอ และปู่เชื่อว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เมื่อซีเจรับรู้เรื่องทั้งหมด เธอได้วิ่งออกไปหาเทรนต์และบอกความจริงทุกอย่าง ความจริงที่เธอเก็บไว้ในใจ แต่ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากออกไป แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่อีกแล้ว CJ ได้บอกว่าแม็กซ์คือมอลลี่ แต่ก่อนมอลลี่เคยเป็นเบลลี่ และไม่มั่นใจว่าจะเป็นเจ้ายักษ์อีกด้วยหรือเปล่า แม็กซ์ทำให้เราได้มาเจอกัน มันเจอฉัน และก็เจอเธอ และมันช่วยชีวิตเธอจากโรคมะเร็ง ทั้งหมดที่มันทำก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกัน มันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ทั้งหมดคือเรื่องจริง และทั้งสองก็ได้บอกรักกัน จนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน รวมถึงแม็กซ์ก็อยู่ด้วย และอีธานก็ได้จากไปตามอายุขัย เพียงไม่นานกาลเวลาก็สิ้นสุดลงที่แม็กซ์ก็ได้จากไปตามอายุขัยเช่นกัน แม็กซ์นั้นคือเจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์นั้นคือมอลลี่ และมอลลี่คือเบลลี่เพื่อนรักของอีธาน มิตรภาพที่ส่งต่อกันเป็นความรู้สึก บอกเล่าเรื่องราวมากมายที่ถูกเชื่อมโยงโดยเบลลี่ และในชาตินี้คงเป็นชาติสุดท้ายของมันแล้ว มันได้กลับไปหาอีธานเพื่อนเก่า และอยู่กับเขาตลอดไป แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ A Dog's Journey ร่างใหม่หัวใจดวงเดิม ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ฝากกด like กดแชร์ เรื่องราวดีๆของเจ้าสุนัขอย่างเบลลี่ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของเรา ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ